ก็มีรายงานข่าวว่าอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้คดีทนายตั้มอาจจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับเท่าที่ผมทราบมานะภายในอาทิตย์นี้เพราะว่าการสืบสวนสอบสวนก็คืบหน้าไปมาก นะครับนะเขาแหล่งข่าวว่าอย่างนั้นนะจริงเท็จยังไงไม่รู้ ส่วนทนายตั้มก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะออกหมายเรียกหมายจับเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ยังสามารถที่จะต่อสู้คดีได้ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาแต่แหล่งข่าวก็ว่าอาทิตย์นี้ นะครับอาจจะมีการออกหมายเรียกหมายจับทนายตั้มแล้วก็จำเลยอื่นๆอีกประมาณ สี่ห้า คนนะครับที่ได้ทราบมาประมาณนี้นะจริงเท็จไม่ไม่แน่ใจ นะครับมีคนถามว่าทนายตั้มจะหนีไหมผมว่าเขาไม่หนีหรอก <coughs> ทรัพย์สินเงินทองเขาเยอะแยะเพราะนั้นเขาน่าจะมอบตัวนะครับก็คงจะซุ่มๆอยู่แถวกองปราบนี่แหละ ออกหมายจับปุ๊บก็ขับรถเข้ามอบตัวเลยคล้ายๆกับพี่โจ๊กแล้วก็เมียพี่โจ๊กเหมือนกัน พี่โจ๊กพอโดนออกหมายจับข่าวออกปุ๊บมอบตัวเลยเมียโจ๊กก็เหมือนกันโดนข้อหาลักทรัพย์ นะครับออกหมายจับปุ๊บมอบตัวเลยเขาน่าจะ พักอาศัยอยู่ใกล้ๆกองปราบมั้งทนายตั้มนะผมคิดว่านะ ทนายตั้มจะนอนคุกไหมอ๋อไม่ทราบ ไม่ทราบนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะให้ประกันตัวหรือเปล่า ถ้าให้ประกันตัวก็ไม่ต้องนอนคุกแต่ถ้าไม่ให้ประกันตัวก็ต้องนอนคุก ก็จะกลายเป็นทนายความที่ต้องไปนอนคุก นะครับนะนะเป็นทนายความดังสมมุติว่าไม่ให้ประกันตัวก็ต้องนอนคุกนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คดีดิไอคอนก็ไม่ค่อยจะมีความคืบหน้า นะครับแต่คดีแล้วก็ไม่ค่อยจะมีน้ำหนักสู้คดีทนายตั้มไม่ได้ เพราะว่าทนายตั้มเป็นคนดังมีผู้ติดตามจำนวนมาก คนติดตามก็พอๆกับพี่เด พี่เดก็ใกล้สามล้านทนายตั้มสองล้านหนึ่งแต่พี่เดน่าจะมากกว่านะ นะในโซเชียลนี่พี่เดน่าจะจะมากสุดแล้วเพราะว่าสามแพลตฟอร์ม ทนายตั้มเขามีเฉพาะทางไอตัว Facebook น่าจะสองล้านหนึ่ง นะครับนะเพราะเป็นคนดังเป็นทนายความด้วยเป็นเซเลบเป็นแบรนด์ทนายแบรนด์เนมอะไรต่าง นะเพราะฉะนั้น เวลาจะโดนออกหมายเรียกหมายจับมันก็ต้องดังธรรมดาครับ นะวันนี้ก็มีผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์ผมที่บ้านนะครับสำนักข่าวช่องแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เออนะครับเขาก็อยากความคืบหน้าก็ก็อาทิตย์นี้แน่นอนหมายเรียกหมายจับครับการสอบสวนสอบไปเยอะแล้ว แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยข้อหาที่ทนายตั้มจะโดนคืออะไรครับ นะฉ้อโกงเป็นปกติธุระ คือช่อฉ้อโกงเป็นประจำ นะฉ้อโกงมันแบบสม่ำเสมออะไรเงี้ยเขาเรียกว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระ นะครับนะนะ คือทำเป็นเป็นเรื่องหลักในการดำเนินชีวิต นะครับพอโดนข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระเสร็จก็จะโดนข้อหาฟอกเงินตามมาโดยอัตโนมัติ ฉ้อโกงฉ้อโกงโดยปกติธุระก็จะมีโทษจำคุกสามปีต่อการฉ้อโกงหนึ่งครั้ง สองครั้งก็หกปีสามครั้งก็เก้าปี ส่วนคดีฟอกเงินก็คิดเป็นครั้ง ครั้งละสิบปีติดคุก ตามมาตราหกสิบของกฎหมายฟอกเงิน นะครับอันนี้ก็คือเรื่องคร่าวๆนะครับเราไปดูนะครับดูมาตราสามเรื่องความผิดมูลฐาน นะครับนะการฉ้อโกงเป็นปกติธุระก็ทำบ่อยๆซ้ำๆนะพอทำบ่อยๆซ้ำๆมันจะกลายเป็นอาชญากรรมร้ายแรงเขาก็เลยเอามาเป็นความผิดอยู่ในกฎหมายฟอกเงิน นะครับพอเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินปุ๊บพอผิดไอ้ไอ้เรื่องฉ้อโกงปุ๊บ ก็โดนฟอกเงินเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นกรรมกรรมก็ ฉ้อโกงหนึ่งครั้งก็สามปี ฟอกเงินหนึ่งครั้งก็สิบปีรวมแล้วสิบสามปีดังนั้นพอโทษมันเกินห้าปีก็ออกหมายจับได้เลย เกินสามปีก็ออกหมายจับได้ตามวิอาญามาตราหกสิบหก นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีความเชื่อว่าอาทิตย์นี้อาจจะมีการออกหมายเรียกหมายจับทนายตั้มแต่หลายๆสื่อก็พูดและก็รายงานว่าน่าจะเป็นหมายจับ อาจจะเป็นวันอังคารวันพุธหรืออะไรต่างๆนะฮะแล้วก็วันนี้ก็มีความคืบหน้าในการสอบปากคำพยานพาไปชี้ที่เกิดเหตุไปยึดคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะถึงแม้ตำรวจจะไม่แจ้งนักข่าวแกไว นะหลายสำนักเนี่ยช่องแปดช่องนั้นช่องนี้เขาไปกันถึงบ้านถึงที่เลยนะ นะร้านพระเครื่องอะไรต่างไปถ่ายกันถึงหน้าร้านน่ะ นะผมดูแล้วเนี่ยนักข่าวทำงานไวกับตำรวจเนี่ย สอบสวนกลางเนี่ย นะว่าทำงานไวแล้วเนี่ย นะช่องแปดลูกน้องคุณพุทธะอย่างเร็วมากเลยนะ ลงพื้นที่ถ่ายรูปขับรถอะไรต่างร้านอะไรพระเครื่อง นะนะครับมีคนจีนเทามีอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องนะจริงเท็จยังไงเราไม่ทราบ นะแล้วก็เพราะนั้น อาทิตย์นี้ถ้ามีการออกหมายจับจับตัวทนายตั้ม นะจับคนในครอบครัวและคนที่โดนเกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงและฟอกเงินเนี่ย มันจะเป็นข่าวใหญ่ไปอีกหลายวัน นะครับเชื่อ กลบข่าวอย่างอื่นหมด นะนะกลบข่าวอย่างอื่นหมด พอหลังจากออกหมายเรียกหมายจับแล้วผมก็เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทนายตั้มจะเข้ามอบตัวไม่น่าหลบหนีแล้ว นะครับตอนนี้ก็เงียบไป พอพูดมาก็ไม่มีใครเชื่อก็เดี๋ยวก็มอบตัวมอบตัวเสร็จแล้วก็ให้การปฏิเสธสู้คดีไป เข้าสู่กระบวนการไปนะครับพอหลังจากนั้นจะมีคดีอื่นหรือเปล่าเช่น คดีดิไอคอนเขาก็ได้ข่าวมาว่าทนายตั้มอาจจะโดนอีกหนึ่งคดีหรือเปล่าข้อหากรรโชกเงินเจ็ดล้านอะไรห้าล้านเจ็ดล้านเลย แหล่งข่าวที่ผมได้มาก็อาจจะมีอีกหนึ่งคดี นะนะครับที่ว่าเกี่ยวกับดีมทีมดีมทีมอะไรต่างดีมทีมไม่เกี่ยวนะมีแหล่งข่าวอ้างว่า ทนายตั้มอาจจะโดนกันโชคอีกหนึ่งคดีนะครับ ส่วนคดีหนีภาษีจะโดนไหมอันนั้นก็ต้องไปเกี่ยวกับเรื่อง สรรพากร นะครับถ้าโดนภาษีอีกก็โดนฟอกเงินอยู่เหมือนกันนะก็ว่ากันไป นะครับก็ติดตามกันไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วทนายตั้มจะรอดไหม กันโชคก็ห้าปี นะครับนะนะครับบางคนบอกทนายตั้มเลิกเป็นทนายจริงๆทนายตั้มเนี่ย มีใบอนุญาตทนายความแต่ถึงเวลาแล้วเขาไม่ค่อยได้ไปว่าความเพราะว่าอะไร เขามีลูกน้องเยอะเขาเป็นเจ้าของสำนักงานเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปศาล นะครับนะนะครับก็มีประกอบอาชีพทนายความแต่ก็ไม่ค่อยจะได้ว่าความเท่าที่ผมทราบนะ นะครับเอ่อนะครับอืมว่านะครับว่ากันไปครับ ก็คดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจบทเรียนครั้งสำคัญของทนายความดัง นะครับนะทนายความดังก็มีหลายแบบ นะทำผิดก็ต้องถูกลงโทษแต่ถ้าไม่ได้ทำผิดก็สู้คดีไปนะครับนะ ส่วนสภาทนายความบอกจะสอบมัญญาทนายความทนายตั้มนั้น นะเฉพาะคดีนี้นะครับ เป็นเรื่องการถูกกล่าวหายังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด จะสอบมัญญาทนายความไม่ได้ครับรับเรื่องได้อะไรได้แต่ว่าจะไปตัดสินตัดอะไรไม่ได้ครับ นะครับมันต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อนเทียบเคียงเทียบเคียงคดีทนายถุงขนมจำได้ไหม ทนายถุงขนมอะ ที่ว่านายกเศรษฐาตั้งไปเป็นรัฐมนตรีอะสุดท้ายทำให้นายกไปไง หลุดออกจากตำแหน่งเพราะโดนลบชื่ออันนั้นศาลจำคุกเอาถุงขนมไปให้เจ้าหน้าที่ศาลนะครับนะคดีละเมิดอำนาจศาลเพราะนั้นคดีทนายตั้มนะครับยังไม่สามารถที่จะไปสอบสวนอะไรเรื่องมัญญาทนายความได้นะเพราะฉะนั้นมี คนของสภาทนายความมาพูดทำนองแบบนั้นแบบนี้ ผมมองว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้อง นะเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องมาเดินสายออกทีวีบอกว่าสามารถอะไรดำเนินการกับทนายตั้มได้ยังทำอะไรไม่ได้มันต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อน นะข้อเท็จจริงต้องยุติก่อนว่าผิดจริงไม่ผิดจริงศาลตัดสินก่อน นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คณะกรรมการสภาทนายความก็เดินสายนะครับ นะเดินสายออกทีวี นะครับนะนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์เรื่องทนายตั้มเยอะแยะเลยครับ นะส่วนตัวผมมองว่ายังยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เพราะที่ผ่านมาก็มีคณะกรรมการสภาทนายความมีคดีครับ เรื่องโกงลูกความยักยอกเยอะแยะทนายความที่โกงลูกความเนี่ยและถูกร้องมัญญาตเยอะแยะนะครับที่สภาทนายความอ่ะ นะมีเยอะแยะ ก็อยากให้นายกสภาทนายความเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเยอะแยะ ทนายความที่เป็นสีเทาสีดำเยอะแยะมากมาย สอบสวนกันปีละเป็นร้อยๆเรื่องอ่ะ นะครับเยอะแยะมากมาย นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ กรรมการสภาทนายความที่เดินสายออกทีวี นะชอบว่าทนายโซเชียลหิวแสงตัวเองก็หิวแสงก็เดินสายหิวแสงวิพากษ์วิจารณ์คดีนั้นคดีนี้ไปทั่ว ทำตัวตัดสินทนายโซเชียลคนนั้นผิดกฎหมายคนนี้ผิดเอ่อมัญญาต ทำตัวเป็นศาลทำตัวเป็นคณะกรรมการมัญญาตทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นแค่คณะกรรมการสภาทนายความก็ไม่รู้ว่าใหญ่โตมาจากไหนนะมาออกทีวีเนี่ยแบบนี้ก็ผิดกฎหมายยุยงให้คนนี้ไปร้องคนนั้นคนนี้นะครับผมมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับสภาทนายความทุกวันนี้ก็มีคณะกรรมการที่หิวแสงหลายคน ชอบเรียกนักข่าวไปทำข่าว นะเอ่อรับคดีมาก็แถลงข่าวคือเดี๋ยวนี้กรรมการสภาทนายความบางคนบางท่านเป็นพวกหิวแสงเยอะ นะและหิวแสงก็ไม่ค่อยจะมีแสงอะ พอทำคดีอะไรปุ๊บก็เรียกนักข่าวไปแถลงข่าวแม้กระทั่งคดีหมิ่นประมาทก็รับช่วยเหลือ เพราะ นะครับเป็นคนบ้านเดียวกับนายกสภาทนายความที่บุรีรัมย์ที่ผมพูดไปแล้ว นะเป็นคดีหมิ่นประมาทยังรับเลยจริงๆมันไม่ควรต้องรับอ่ะแต่กลับไปรับ แล้วก็แถลงข่าวหิวแสงเนี่ย ว่าพี่เดหิวแสง ว่าทนายโซเชียลหิวแสงก็สภาทนายก็หิวแสง นะไลฟ์สด นะก็กล่าวหาทนายโซเชียลไลฟ์สดสภาทนายก็ไลฟ์สดแต่เพียงแต่มันไม่มีคนดู คนดูไม่ถึงห้าหกสิบคนมั้ง มี เฟซบุ๊ก ให้ความรู้ทางกฎหมายเหมือนพี่เด แต่ความหล่อสู้พี่เดไม่ได้พี่เดหล่อกว่าเยอะ ลีลาพี่เดก็เป็นไงเหลือแดก จุกรู